ม้า
กระทง
เสียงดังสนั่นหวั่นไหวยังไม่หยุดยั้งเช่นนี้
ที่สวยงาม
สมเด็จพระเจ้าสุปพุทธราชา
ต้นกล้วย เพื่อให้พี่น้องได้บูชา
ผู้ต้องพระพุทธทำนาย
กระทง
โดยทรงมีวาสนาชะตาถึงกับจะต้องถูกแผ่นดินสูบ
ใบละห้าสิบบาทนะถือว่าได้เป็นการทำบุญกับทางวัด
ก็ทรงอึดอัดฮึดฮัดอยู่
นะแล้วก็ท่านมาจากบ้านสามารถที่จะนำมาลอยกระทงได้เช่นเดียวกัน
ในที่สุดโดยที่ไม่มีใครจะทูลห้ามทัน พระองค์ก็พลันลุกขึ้นจากพระที่นั่ง
มีปลอดภัยนะทางวัดได้
ทรงเผ่นบึงลงไปหมายจะห้ามม้ามิให้พยศ
เก็บครับ ท่าน รับท่าน้ำบำรุงรักษาให้แข็งแรง
บานประตูที่เสด็จผ่านไปก็เปิดเองเป็นที่อัศจรรย์
เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องจะนำให้ลอย ก็ขอเรียนเชิญนะครับสามารถลอยกระทง
เหล่าทหารล่ำสันกำยำใหญ่
ตอนเที่ยงคืน
ที่ทรงคัดเลือกแต่งตั้งเป็นกรณีพิเศษ
ท่าน้ำวัดประชาวัดอุโบสถนี้เลย
ก็บังเอิญให้มีเหตุลืมพระราชดำรัส
ถวายอนุโมทนาบุญครับ
ทหารซึ่งเฝ้าอยู่ทุกๆประตูทั้งเจ็ดชั้นก็พลันเห็น
อิมานิมะยังภันเต ภัตตานิ สังฆทานานิ สะปะริวารานิ จีวรานิ พุทธรูปัง ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุ